ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสารสูตร สูตรที่ว่าเรื่องสาระของ ธรรม หรือว่าธรรมะ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย สารธรรมธรรมที่เป็นแก่นสารสี่ประการนี้นั่นก็คือ 1 ศีลสารธรรม ธรรมเป็น แก่นสารคือศีล 2 สมาธิสารธรรม ธรรมที่เป็นแก่นสารคือสมาธิ 3 ปัญญาสารธรรม ธรรมเป็นแก่นสารคือปัญญา 4 วิมุตติสารธรรม ธรรมเป็นแก่นสารคือวิมุตติ ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายจตุกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 21 ข้อที่ 150 หน้าที่ 213 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พูดถึงความเป็นสาระในชีวิตของเรา ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเรา แทบจะไม่คิดถึง เอาสาระ ให้กับชีวิตของเรา ในชีวิตของเราจึงมีแต่ความกลวง ไม่มีแก่นสารไม่มีสาระวันๆเราสังเกตดูได้ เอาแต่เที่ยวเอาแต่กินเอาแต่ดื่ม เอาแต่ วิ่งไปวิ่งมา ทำไปทำมาก็เป็นเรื่องของคนอื่นทั้งหมดเรื่องของตัวเองไม่มี คำสั่งสอนในหมวดนี้ในพระสูตรนี้พูดถึง ธรรมที่ควรทำให้เกิดในตัวเราก็คือศีล ศีลเป็นพื้นฐานของคุณงามความดีต่างๆ ศีล เป็นข้อประพฤติปฏิบัติทางกายและทางวาจา ทำได้ก็มีประโยชน์ก็คือมีความเย็นมีความสงบสุข ถ้าผิดศีลผิดกฎหมาย ก็มีแต่ความทุกข์ สมาธิ ทำจิตให้มั่นคงทำจิตให้แน่วแน่ วันๆเราควรจะทำสมาธิมั่งเจริญสติบ้างเพื่อให้จิตของเรามีความสงบ ปัญญา ปัญญาคือความรู้ความรู้ในธรรม ประพฤติปฏิบัติในทางธรรมแล้วก็วิมุตติคือความหลุดพ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสาระของชีวิตของเราที่พระพุทธเจ้าฝากไว้